ผมเข้าใจนะครับว่าใครๆนะครับทั่วประเทศไทยนะครับที่เจอปัญหานี้อยู่นะไอ้พวกสินเชื่อพวกแอปเถื่อนอะไรต่างๆนะ ก็อยากจบปัญหากันทั้งนั้นนะครับ แต่การที่เราจะจบปัญหาเนี่ยผมก็ไม่อยากให้ใครเนี่ยเสียเปรียบนะครับแล้วก็ไม่ยุติธรรมนะครับที่จะต้องเสียเงินให้มันนะครับบางท่านอาจจริงอยู่นะครับนะอาจจะเป็นบางคนนะครับที่อาจจะรอดเอ่อไปด้วยวิธีที่ว่าโอนเงินจ่ายไปเลยจบนะโดนยอดแรกมาโอนเงินจ่ายจบแล้วก็ไปปิดบัญชีอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้มันก็มีนะครับแต่ว่าน้อยนะครับที่จะไม่โดนทวงตามเหมือนเดิมนะครับ โอนจ่ายไปแล้วเนี่ยมันยังโทรไปทวงชาวบ้านเขาอะ โทรทวงญาติพี่น้องคุณดิดอะ เออ แบบนี้ก็มีนะครับนะฮะ แต่ว่าก็ระยะเวลาไม่นานนะครับผมจะบอกตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเราจ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็ยังโทรวุ่นวายอยู่ดีนะครับสู้ไม่จ่ายจะดีกว่าไหมอะนะสู้ไม่จ่ายดีกว่าไหม นะครับ หลายคนที่โดนทวงอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อดทนได้ในช่วงแรก แล้วมันก็หายไปนะครับ ไม่เสียเงินหมื่นอีก ไม่โดนอีกนะครับ จริงอยู่นะครับแรกๆอาจจะลำบากหน่อยนะครับท้อหน่อยนะครับเครียดหน่อยเนี่ยหลายๆคนที่ทักเข้ามาเนี่ยนะอย่างน้อยๆเนี่ยสิบคนเนี่ยเครียดหมดแหละท้อหมดแหละ ขอคำแนะนำนะครับนะผมอ่านอยู่นะครับนะแต่ผมก็ยังไม่ได้ตอบนะครับก็มาพูดคุยลงคลิปกันดีกว่านะครับก็เหมือนเป็นการปรึกษาแล้วก็พูดกันตรงนี้เลยดีกว่านะครับเอาแบบนี้ดีกว่านะมันมันมันง่ายดีนะครับถ้าตอบหลายคนเนี่ยนะครับอาจจะไม่ครบก็ได้นะครับนะมันมันอาจจะดูเยอะไปหน่อยนะครับเรามาพูดคุยกันตรงนี้ดีกว่านะครับก็มาร่วมคอมเมนต์กันดีกว่านะครับนะมันก็เป็นหลายๆเหตุผลนะครับที่ แต่ละคนเนี่ยแต่ละครอบครัวเนี่ย มันบิดไม่เหมือนกันหรอกครับ นะ บางคนครอบครัวก็เข้าใจ บางคนก็ไม่เข้าใจ คือมันต่างสิ่งแวดล้อมอะนะครับเราเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับบางคนบิดง่ายบางคนเนี่ยกว่าจะได้บิดนะครับ ไปโดนปัญหาพวกนู้นก่อนพวกนี้ก่อนนะครับนะโดนต่อว่าก่อนนะครับด้วยความไม่เข้าใจของเพื่อนร่วมงาน นะ มองเราเป็นตัวประหลาดไปเลยอ่ะ เป็นตัวเลวร้ายไปเลยอ่ะคุณก็เคยเจอนะนะครับ บางท่านนะครับอยู่ในหน่วยงานข้าราชการนะครับหนักกว่าอีก มีหน้ามีตามีชื่อเสียงนะครับ จ่ายเท่าไหร่ก็ไม่ยอมจบสักทีนะครับโดนอยู่อย่างนั้นอ่ะจนต้องกู้นะครับ กู้หน่วยงานสหกรณ์อย่างเงี้ย นะ ได้เงินมา จ่ายหมดแล้วก็ยังไม่จบ เนี่ยมันมันหนักอ่ะด้วยที่ว่าเราอายนะครับเรากลัว นะครับจิตตกอ่ะ เสียหน้าเสียตาไม่ได้ นะครับ ให้ให้รู้ไม่ได้เลยว่าเราเป็นหนี้ เกี่ยวกับพวกแอปพวกอะไรพวกเนี้ย แล้วจ่ายมันจบไหมล่ะครับมันก็ไม่จบนะครับผมถึงบอกพี่ๆแต่ละคนนะครับ นะ ยอมหน่อย นะบิดเถอะ นะครับไม่ไม่งั้นคุณก็ไม่เหลืออะไรอ่ะ เนี่ยทุกวันเนี่ยสองสามพันสี่พันเนี่ยแรกๆอ่ะบิดเลยนะครับอย่าจ่ายเลยครับ จ่ายไปก็เท่านั้นนะครับ มันก็ทวงคุณอยู่ดี โดนหนักกว่าเก่าอยู่ดี ไม่จบไม่สิ้นอ่ะคนที่เขาโดนมาแล้วเนี่ยเขารู้เขามีประสบการณ์อ่ะ เขาถึงบอกว่าโอ้โหอยากย้อนเวลากลับไปเหลือเกินอยากจะเจอคลิปนี้เออคลิปนี้ก่อนเหลือเกิน นะ ไม่งั้นก็ไม่เสียไปมากกว่านี้นะเห็นไหม นะคุณคุณลองดูดิเนี่ยเขาจะมีความคิดแบบนี้กันหมดและเราอ่ะที่เจอใหม่ๆกันอ่ะที่เพิ่งเจออย่างเงี้ย แล้วจะจ่ายมันทำไมอ่ะ คุณก็รู้ว่าผมแชร์ประสบการณ์ไปเยอะแยะเลยว่าจ่ายแล้วมันไม่จบอ่ะแล้วมันจะแย่ เออ ยิ่งคุณยิ่งจ่ายยิ่งยิ่งไปกู้เงินจากนอกระบบมาอีกนะ นั่นแหละคุณจะหนักจากตรงเนี้ย เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณ จะมีหนี้แบบว่าโอ้โหมาได้ยังไง อะไรอ่ะจากหลักพันขึ้นไปถึงหลักแสนได้ยังไงอ่ะ ทั้งทั้งที่ก็จ่ายดีอ่ะนะจ่ายตรงจ่ายเป๊ะเอ้าเอาแล้วยังไงอ่ะเงินมันมาอีกอ่ะ ทางไลน์ก็ทักมาอีกเราก็เอาอีกอ่ะนะครับ ผมบอกแล้วนะทางไลน์หรือทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ บิดเลยเอามาแล้วบิดเลยนะครับ คุณอย่ากลัวเลยนะครับผมกลัวว่าคุณจะแย่มากกว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะผมฝากไว้แล้วกันนะครับก็เหมือนเป็นการคุยกันปรับทุกข์กันแล้วกันนะฮะให้กำลังใจกันแล้วกันสำหรับคนที่โดนใหม่ๆนะบิดได้เลยครับ